สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ F1 Money รายการที่อัปเดตข่าวไวประเด็นแรงมาพร้อมกับวิธีการเร่งแซงทุกการลงทุนเช้านี้อยู่กับผมโนนท์เศรษฐ์ตุ้ยดาครับ เช้านี้เรามากับประเด็นร้อนที่ส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นไทยอย่างแน่นอนครับ หลังมีข่าวว่าพรรคเพื่อไทยได้ทูลเกล้าขอยุบสภาแล้ว ภายหลังจากที่พรรคประชาชนตั้งโต๊ะแถลงหนุนอนุทินเป็นนายกปูทางสู่การยุบสภาภายในสี่เดือนคำถามสำคัญเลยก็คือภาพการเมืองที่เป็นแบบนี้จะสร้างแรงกดดันต่อตลาดหุ้นไทยมากน้อยแค่ไหน นักลงทุนควรรับมืออย่างไร เราจะไปหาคำตอบพร้อมกันครับ ด้วยการพูดคุยกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่และหัวหน้างานสายและหัวหน้าสายงานวิจัยจากบล.กรุงศรี ซึ่งตอนนี้อยู่ในสายกับผมแล้วครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ไม่แน่ใจได้ยิน ได้ยินสัญญาณชัดไหมครับพอดีผมฟังกระตุกกระตุกนิดนึงครับ
เอ่อ ตอนนี้ทั้งผมภาพแล้วก็สัญญาณของคุณกรภัทรชัดเจนครับ
โอเคครับได้เลยครับผม
ครับ เอ่อ ข่าวล่าสุดที่ออกมาเช้าวันนี้ครับ เอ่อ ในมุมมองของคุณกรภัทรนะครับ เอ่อ ให้น้ำหนักต่อ ต่อภาพของการเมืองที่เป็นอย่างเงี้ยยังไงบ้างครับ
ครับคือคือต้องบอกแบบนี้นะครับเวลาเราดู สถานการณ์ของตลาดเองเนี่ยเราต้องอ่านรูปการนะครับล่วงหน้าแล้วก็สิ่งที่ตลาดเองนะครับมีการตอบรับไปด้วยนะครับ
ครับ
จริงๆเราต้องบอกว่า เราจะเห็น sequence ของ ความไม่แน่นอนด้านการเมืองเนี่ยนะครับเข้ามามีแรงกดดันตลาดตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคม นะตั้งแต่ เริ่มเห็นตัวรอยร้าวของตัวพรรคร่วมรัฐบาลนะครับแล้วก็นำไปสู่
ครับ
การแยกตัวออกไปของพรรคร่วมรัฐบาลนะครับตั้งแต่มีประเด็นเรื่องคลิปเสียงก็เห็นว่าเซ็ตเองเนี่ย risk premium นะครับ ดีดขึ้นมาประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบ basis point ซึ่งเป็นระดับที่สูง นะกว่าค่าเฉลี่ยในการตอบรับความเสี่ยงด้านการเมืองในอดีตนะปกติจะรับกันประมาณสัก แปดสิบ เก้าสิบ นะครับตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบ เซ็ตเองก็ maximum drawdown ลงมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จริงๆผมมองว่า จนถึงประเด็นเรื่องคลิปเสียงนะครับก่อนที่มีคำตัดสินเนี่ยตลาดได้ตอบรับการเมืองนะครับเข้าไปในราคาแล้วนะครับก็มองว่า
ครับ
มันมีความเสี่ยงที่จะมี จุดเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเกิดขึ้นข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นพอดำเนินการมาถึงตรงนี้จะเห็นว่าตลาดเองเนี่ยไม่ได้ reaction ในเชิงลบนะครับ Market เองกลับดูลักษณะของการเป็น Market refresh นะครับเล่นกับประเด็น เรื่องอื่นมากกว่าเพราะฉะนั้นเราต้องอ่านเข้าไปข้างในครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นบริบทการเมืองณตอนนี้เนี่ยนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับ ในเคสแรกนะครับก็คือ
ครับ
เราเห็นแล้วแหละว่าพรรคประชาชนใช่ไหมครับ สนับสนุนนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรค ภูมิใจไทยนะครับก็คือคุณอนุทินแล้วก็มีกรอบ
ครับ
agreement ด้วยกันนะครับว่าจะทำอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับแล้วก็มีเงื่อนไขว่า หลังจากตัว ได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับได้บริหารประเทศแล้วเนี่ยนะครับมีการแถลงนโยบายนะครับแล้วเสร็จเนี่ยครับหลังจากนั้นสี่เดือนต้องมีการยุบสภานะครับเพื่อคืนอำนาจให้ประชาชนเพื่อเลือกตั้งใหม่นั่นหมายความว่าถ้ารัฐบาลนะครับ ภายใต้สถานการณ์ที่ ตลาดกำลังเห็นเนี่ยนะว่ามีโอกาสเป็นคุณอนุทินเนี่ยนะครับก็น่าจะบริหารนะครับงานในระยะสั้นหรือมา set up นะครับเพื่อให้การเมืองไม่มีทางตันนะครับแล้วก็อาจจะมีการเร่งเบิกจ่ายงบประมาณบางส่วนนะครับท้ายสุดเองก็จะไปสู่ process การเลือกตั้งซึ่งตามไทม์ไลน์เนี่ยก็มีโอกาสจะเป็นช่วง มีนาถึงพฤษภานะครับที่วันเลือกตั้งจะอยู่ในกรอบตรงนั้นอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าประกาศยุบสภาวันไหนนะครับอันนี้ก็เป็นภาพแรกนะครับ ผมพยายามจะปูภาพให้ดูนะครับอีกเคสหนึ่งก็คือถ้าสมมติว่า ยุบสภาตอนนี้นะครับก็ชัดเจนว่าก็เดินหน้าไปสู่กระบวนการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนจะเห็นภาพหนึ่งครับว่าตอนนี้เนี่ยตลาดกำลังจะเดินหน้าไปสู่ election แน่ๆ นะครับไม่ว่าจะเป็น ช้าหน่อยนะครับหรือเร็วหน่อยเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันเป็น noise ระยะสั้นนะครับว่ามันจะไป solution ไหนแต่บทสรุปสุดท้ายเหมือนกันคือ เดี๋ยวจะมีการเลือกตั้งใหม่นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตลาดนะครับที่เป็น main นะครับของตัว investor เนี่ยนะครับเขาจะมองไปว่าเฮ้ยเดี๋ยว election จะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นการที่เห็นภาพ market refresh มองกับระดับราคาสินทรัพย์ตอนนี้นะครับของหุ้นไทยรายกลุ่มรายอุตสาหกรรมว่าเฮ้ยมันมีความถูกความแพงนะครับหรือว่า under value มากน้อยขนาดไหนเมื่อเทียบ relative กับประเทศอื่นแล้วก็ เทียบกับตัวโอกาสในการเติบโตของเศรษฐกิจไทยที่พอเศรษฐกิจไทยฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยระดับการเติบโตระดับศักยภาพเราก็คือประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตลาดจะไม่ได้ตอบรับเชิงบวกเออตลาดจะไม่ได้ตอบรับเชิงลบต่อ noise ระยะสั้นที่จะเกิดใน direction ไหนแต่ตลาดจะเล่นกับภาพที่ค่อยๆบวกนะครับกับภาพที่มันจะเดินหน้าไปสู่ market refresh รอบใหม่จากการ election นั่นเองครับ
ครับผม เอ่อ แล้วอย่างตอนก่อนหน้านี้ ใช่ไหมครับ เมื่อสุดสัปดาห์ก่อนมันมีข่าวว่า ที่เป็นที่ถกเถียงกัน ใช่ไหมครับว่า แล้วรัฐบาลรักษาการ ภายใต้รัฐบาลรักษาการของพรรคเพื่อไทยเนี่ยครับ จะสามารถยุบสภาได้จริงหรือไม่
ครับ
จริง ๆ แล้วมันทำได้จริงไหมครับ?
อันนี้ตอบยากมากนะครับ เพราะว่าคือถ้าเราดูตัวนักกฎหมาย ซึ่งเป็นนักกฎหมายชั้นนำของบ้านเราเลยเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เสียงเท่ากันเลยนะครับ ห้าสิบต่อห้าสิบ นะครับ ก็คือท่านที่บอกว่าน่าจะยุบได้ก็ให้ความเห็นว่าเอ้ยมันไม่มีเคสที่บอกว่ายุบไม่ได้เลยนะครับอ่าแล้วก็ส่วนท่านที่บอกว่าไม่ได้เนี่ยก็คือ รัฐบาลรักษาการเนี่ยไม่ควรจะทำอะไรที่มันเป็นพวกนโยบายที่เป็นภาระผูกพันนะครับ ซึ่งก็ต้องตีความดีว่ามันมันมีอำนาจไม่มีอำนาจในประเด็นนี้นะครับเพียงในภาพรวมจริงผมว่าเรื่องนี้ เราอาจจะไม่ต้องดีเบตกันเลยนะครับ จริงๆมันไม่ได้จำเป็นนะครับ
ครับ
เพราะว่าอย่างที่ได้เรียนไปว่ามันขึ้นอยู่กับจะไป solution ไหนเท่านั้นเองนะครับ ว่าเอ้ยเราอาจจะได้รัฐบาลนะครับขึ้นมานะครับบริหารจัดการนะครับ เพื่อไม่ให้การเมืองมันมีทางตันนะครับตามกลไก อันนี้ก็ชัดเจนว่าไม่ต้องมีความมูลในเรื่องตัวบทกฎหมายว่ายุบสภาได้ไม่ยุบสภาได้ คือเราเปิดให้มีการโหวตนายกรัฐมนตรีก็เดินไปตามกลไกรัฐสภานะครับ ท้ายสุดเองเนี่ยพอ set up ทุกอย่างเสร็จนะครับ ก็มีการยุบสภานะครับ แล้วก็คืนอำนาจให้ประชาชน การเลือกตั้งก็จะเกิดช่วงมีนาจนถึงพฤษภาคมปีหน้าโดยประมาณนะ ถ้าตามไทม์ไลน์ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ เพียงในภาพรวมบทสรุปสุดท้ายมันคือเรื่องตัวเดินหน้าสู่กระบวนการเลือกตั้งเหมือนกันนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าอันไหนจะ refresh ตลาดได้เร็วกว่า อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ต้องตามดูนะครับ เพราะแต่ละอันมันมีเงื่อนไข นะ <laughs> ครับ ระหว่างทางอยู่นะครับ ว่าทำได้ทำไม่ได้อะไรยังไงบ้างเท่านั้นเองครับผม
ถ้าสมมุติว่า เอ่อ เส้นทางของการเลือกตั้งครั้งใหม่อะครับ มันเร็วจากการที่พรรคเพื่อไทย รัฐบาลรักษาการของพรรคเพื่อไทยสามารถที่จะยุบสภา แล้วก็เริ่มกระบวนการไปสู่การเลือกตั้งครั้งใหม่ได้ครับ จริง ๆ แล้วอันไหนระหว่างเร็วกับช้า
ครับ
อันไหนมันส่งผลดีต่อตลาดหุ้นไทยมากกว่ากันครับ
จริงๆบอกยากเหมือนกันว่าเร็วกับช้าอันไหนดีกว่านะครับ แต่ผมคิดว่าตลาดเองมองไปในขาที่น่าจะมีการเลือกตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด เลือกตั้งได้เลยนะครับ ก็ อาจจะเป็นภาพที่ตลาดเองอาจจะ reaction บวกได้เลยก็ได้นะครับ แต่ว่ามันมีความไม่แน่นอนระหว่างทางตรงนี้ไงว่า เอ๊ะ พอยุบปุ๊บเนี่ยมันจะเดินหน้าไปสู่กระบวนการเลือกตั้งเลยไหม หรือว่าต้องรอ ตีความอะไรก็ตามแต่อาจจะมีคนร้องไหมนะครับ อันนี้ก็ เลยไม่แน่ใจนะครับว่าระหว่างที่ ถ้าสมมติว่าตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยยื่นนะครับขอยุบสภาแล้วหรือยัง ถ้ายื่นแล้วจริงเนี่ยนะครับ ก็ต้องรอดูว่า กระบวนการสภาจะเปิดโหวตไหมนะครับ หรือว่าต้องรอก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นความไม่แน่นอนระหว่างทางนะครับ ซึ่งตรงนี้อย่างที่ได้นึงไปว่าทั้งหมดเองเนี่ย เอ่อเราอาจจะไปคาดการณ์ยาก เอ๊ะมันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับ แต่ว่าบทสรุปเนี่ยผมคิดว่าการเมืองเนี่ย มันจะไม่มีทางตันหรอกนะครับ มันจะไปได้ในรูปแบบหนึ่งนะครับสำหรับการเมืองไทยนะครับ แต่ท้ายสุดก็คือการเลือกตั้งอยู่ข้างหน้า นะครับ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นช้าหรือเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเผชิญความผันผวนระยะสั้นบ้าง ถ้าเกิดมันมี uncertainty ระยะสั้นที่ไม่แน่นอนนะครับ แต่ว่า medium to long term ไม่ใช่ medium to long term ระยะกลางนะครับ หรือว่าจะเป็นระยะสั้นก็ได้นะครับ เราก็จะเดินหน้าสู่การเลือกตั้งนั่นเองครับผม
เอ่อ สถานการณ์การเมืองที่เป็นแบบนี้อะครับ เอ่อ ปูทางเราเห็นภาพแล้วว่าสุดท้ายแล้วมันจะนำไปสู่การเลือกตั้งครั้งใหม่ แบบนี้มันพอจะช่วยดึงความเชื่อมั่นของต่างชาติได้ไหมครับ
ครับจริงๆเนี่ยอย่างเคสของตัวเกาหลีใต้เองเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าเป็น market refresh ของจริงเลยนะครับเพราะว่าถ้าเรากลับไปดูตัว Kospi ของเกาหลีเนี่ยเป็นตลาดที่ underperform มากนะครับคล้ายๆกับบ้านเราในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ เรื่องตัวความเชื่อมั่นของตลาดโดยรวมก็ลดต่ำลงนะครับจน ตัวหน่วยกำกับดูแลก็ต้องมีการไป set up ใหม่นะครับทั้งเรื่องการป้องกันพวก naked short ระบบหลังบ้านที่แข็งแรงตรวจสอบได้แล้วก็มีการลงโทษนะสำหรับบริษัทหลักทรัพย์นะครับหรือว่า firm ใหญ่ๆที่หละหลวมไปนะครับแล้วก็พอเรื่องตัวเกิดเคส tariff shock เนี่ย เราเห็นว่าตลาดหุ้นเกาหลีลงแรงมากนะครับ ลงไปเนี่ยนะครับ low ในช่วง tariff shock เนี่ยก็ประมาณสัก สองพันสี่ร้อย นะครับโดยประมาณ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเล่นกับ election play เลยครับเลือกตั้งมานะครับแล้วก็ ขึ้นมาจาก สองพันสี่ร้อย มา สามพันสองร้อย นะครับก็ต้องบอกว่า เร็วมากนะนะครับถ้าเราดูเคสที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยนะครับ ตัวระดับเขาเรียกว่าอะไรนะ สามพันสองร้อย นะครับกับ สองพันสี่ร้อย เนี่ยขึ้นมาผมจำตัวเลข exact ไม่ได้ น่าจะสักประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ต้องบอกว่าเร็วมากนะครับก็ถือว่าเป็น
ครับ ครับ
market refresh ที่เป็นตัวอย่างได้ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่รอบนี้เองเนี่ยการเลือกตั้งเองเนี่ย การโหวตนายก ในปัจจุบันนะครับดูเหมือนจะเป็นกระบวนการของรัฐสภานะครับหรือว่าสส อย่างเดียวแล้วเนี่ยนะครับซึ่งมันก็อาจจะมีความต่างกับการเลือกตั้งรอบก่อนเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่ารอบนี้เองนะครับการหาเสียงเลือกตั้งจะคึกคักนะครับและนะครับอาจจะสร้าง confidence ให้กับผู้ลงทุนที่ต้องการ ต้องการอะไรใหม่ๆนะครับหรือพัฒนาการใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นมากขึ้นนะครับเพราะว่าทุกคนก็ทราบดีว่าการเลือกตั้งรอบก่อนเองเนี่ยโอเคนะครับต่อให้ได้เสียงมาเยอะนะครับแต่ว่าถ้าคุณรวมเสียงในสภานะครับได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้เสียงสวด้วยก็อาจจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้นะครับแต่รอบนี้เนี่ย
ครับ
มันจะเป็นเรื่องตัวเสียงสสอย่างเดียวเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่ารอบนี้เนี่ยมันอาจจะเป็น market refresh ที่ ดีรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูด้วยนะครับว่า แคนดิเดตในเรื่องตัวนายกรัฐมนตรีในรอบถัดไปเนี่ยนะครับจะเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็คะแนนเสียงออกมาเนี่ยจะเป็นแบบใดบ้างนะครับตัวรัฐบาลเองต้องเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพอ่ะคือนั่นหมายความว่าต้องมีเสียงมากระดับหนึ่งนะครับซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันเองเนี่ยต้องบอกว่าการเมืองไทยตอนนี้เนี่ยนะครับมองเสียงเนี่ยมองยังลำบากมากนะครับเพราะดูแล้วเหมือนคะแนนเสียงก็ดูลดน้อยกันลงมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ต้องค่อยๆตามดูว่าท้ายสุดเองเนี่ย ภาพของการเลือกตั้งที่จะเกิดในระยะถัดไปนะครับแต่ละพรรคจะมีนโยบายอะไรที่ดึงดูดใจนะครับประชาชนแล้วก็ประชาชนเองเนี่ยเชื่อมั่นมากขนาดไหนนะครับแต่ถ้าดูตาม ตามโอกาสแล้วกันตอนนี้มีโอกาสที่เป็น market refresh ที่ดีนะครับได้มากพอสมควรนะครับอาจจะเหมือน เขาเรียกอะไรก่อนสามรอบล่าสุดนะครับที่ทุกๆครั้งที่มีการเลือกตั้งเนี่ยนะครับตลาดวิ่งดีนะครับขยับขึ้นได้ค่อนข้างร้อนแรงเพียงแต่ว่าสองรอบหลังเองเนี่ยตลาดไม่ค่อยมี election rally เพราะว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่เขาพิจิตยากนะครับว่าเออเฮ้ยเลือกตั้งได้มาแล้วหน้าตาจริงจะเป็นแบบไหนนะครับผมก็มีสถิติให้ดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก่อนการเลือกตั้งนะครับ หกเดือนนะครับเซ็ตเนี่ยขึ้นนะนะครับขึ้นเนี่ยประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แสดงว่าตลาดจริงๆชอบตอบรับเชิงบวกนะนะครับแล้วก็หลังการเลือกตั้งเองนะครับ ประมาณสักสามเดือนก็ขึ้นอีกประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นหมายว่าถ้าเราเอาทุกเคสเข้ามาในการเลือกตั้งของบ้านเราเองนะครับไม่ได้ตัดรอบที่มัน บริบทมันอาจจะมีความต่างเนี่ยจริงๆเซ็ตก็ขึ้นได้นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งหกเดือนจนถึงหลังการเลือกตั้งสักสามเดือนนะครับ แต่ว่าด้วยความที่รอบนี้มันอาจจะเป็นรอบที่ผมไล่เรียงไปนะครับว่า เสียงสสในการ ในการรวมเสียงกันหรือว่าถ้าชนะการเลือกตั้งได้เยอะโอกาสในการบริหารและเป็น รัฐบาลนะครับสามารถเสนอ โหวตนายกรัฐมนตรีได้เนี่ยนะครับมันจะมีความเป็นได้มากกว่ารอบก่อนนะครับตลาดอาจจะมี confidence มากกว่ารอบที่แล้วเพราะฉะนั้นเลยคิดว่ารอบนี้ตลาดน่าจะมี election rally นะในมุมมองเราคิดว่าอาจจะเกิด election rally เกิดขึ้นครับผม
ผมขอถามรายละเอียดตรงนี้นิดหนึ่งครับว่าอย่างรอบก่อนใช่ไหมครับผลการเลือกตั้งเอ่อพรรคที่ชนะได้คะแนนมากที่สุดอย่างพรรคเอ่อตอนแรกเป็นก้าวไกลก็เปลี่ยนมาเป็นประชาชนใช่ไหมครับว่าเอ่อถึงแม้ว่าจะรวมกับเพื่อไทยแล้วเกินกึ่งหนึ่งก็ยังต้องเอ่อมีเอ่อใช้เสียงของสวถึงจะเป็นรัฐบาลได้แต่รอบนี้ครับต่างออกไปเหรอครับหรือว่ายังไงครับไม่ต้องจะไม่จำเป็นต้องมีเสียงสวมาเลือกนายกแล้วหรือเปล่าครับหรือว่ายังไงครับ
ครับ ใช่ครับตอนนี้ไม่ไม่ต้องใช้เสียงสวแล้วครับอันนี้ก็ มีความต่างกัน นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นรอบนี้ก็มีโอกาสที่เขาเรียกว่า เสียงสสก็จะมี impact มากขึ้นซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าอาจจะสร้าง confidence ให้กับตัวประชาชนหรือว่านักลงทุนได้นะครับเพราะว่ามันอาจจะเริ่มอ่านง่ายพอเริ่มมีการแคมเปญหาเสียงว่าพรรคไหนจะมานะครับซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยมันอ่านยากนิดหนึ่งว่าเอ๊ะพรรคไหนจะมาแล้วจะเป็นยังไง นะครับถ้าพรรคนี้ชนะมาแล้วเสียง รวมต้องใช้เสียงสวด้วยนะครับคือสองสภารวมกันเกินกึ่งหนึ่งเนี่ยเอ๊ะมันจะได้ไหมนะครับแต่ตอนนี้มันเป็นสภาสสในการโหวตนะครับก็อาจจะมีความต่างกันตรงนี้นิดหนึ่งครับผมครับ
ครับ นั่นหมายความว่าถ้ามีพรรคใดพรรคหนึ่งได้รวมเสียงได้เกินสองร้อยห้าสิบเสียงเฉพาะเสียงของสวก็สามารถที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้แล้วใช่ไหมครับในการเลือกตั้งรอบใหม่นี้
ใช่ครับเสียงสสเสียงสสครับผมครับ
อาเสียงสสขออภัยครับพูดผิดเสียงสสเกินกึ่งหนึ่งก็โดยที่ไม่ต้องใช้เสียงสวแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น sentiment ของตลาดโดยรวมก็น่าจะตอบรับต่อการเลือกตั้งครั้งใหม่ที่จะถึงนี้ในโทนที่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมครับ ก็เนี่ยนะครับก็ที่เราคุยกันว่าเออถ้ามันดูตามเนี้ยตามรูปการเราก็คิดว่าเออเฮ้ยมัน โดย sense นะครับมันน่าจะตอบรับบวกมันเป็น market refresh จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเราคุยมาทั้งหมดตอนนี้นะครับสิ่งที่เราเห็นตอนนี้แล้วคือ ตลาดเองเนี่ย price in ในขา downside ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเซ็ตเองเนี่ยนะครับ ถ้าจะลงเนี่ยจะเป็นเรื่องปัจจัยอื่นละ นะครับไม่ใช่ชื่อเรื่องการเมืองนะครับเรื่องการเมืองมันจะเป็นแค่ noise ระยะสั้นเพราะว่ามันได้ตีภาพไปสู่ โอกาสในการเลือกตั้งนะครับ
อืม
อาจจะช้าหน่อยนะครับแต่ว่าก็เห็นชัดว่าเออเดี๋ยวคงเดินหน้าเลือกตั้งหรืออาจจะเร็วนะครับถ้าในแง่ตัวตัวบทกฎหมายสามารถเดินหน้าได้นะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเราในฐานะผู้ลงทุนเองเนี่ยนะครับผมเลยต้องบอกว่า เวลาเราลงทุนสิ่งสำคัญเรื่องหนึ่ง นะทุกคนต้องดูว่าเฮ้ยอะไรคือคีย์หลัก ที่ตลาดต้องคิดตอนนี้นะครับตอนนี้ไม่ได้คิดว่า ตัวนายกรัฐมนตรีจะเป็นใครนะครับมันไม่ได้คิดว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิด risk ในการยุบสภาก่อนตลาดจะลงไหมมันไม่ใช่ภาพนั้นเพราะอะไรรู้ไหมครับงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งผมพูดมาตลอดว่านี่คือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับว่ามันทำให้เกิดว่า downside สีไทยในปีหน้าเนี่ยมีมากหรือน้อยนะครับแต่งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยมันผ่านกระบวนการของสองสภาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเมื่อวานเองก็เห็นกันว่า ตัวสวก็นะครับมีมติโหวตนะครับรับ รับร่าง รับเห็นชอบนะครับในเรื่องตัว ร่างงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับเพราะฉะนั้นงบประมาณพร้อมที่จะเบิกจ่ายเราจะไม่เจอปัญหา overhang เหมือน ตอนที่ เลือกตั้งรอบก่อนนะครับที่เลือกไปแล้วนะครับแล้วก็ โหวต คุณพิธาไม่ผ่านนะครับแล้วก็คัดสรรใหม่นะครับแล้วก็โหวตคุณเศรษฐาแล้วผ่านมา ผ่านมาเนี่ยก็ต้องมานั่งรองงบประมาณอีกงบประมาณยังไม่ได้เรียบร้อยดีนะครับก็กลายว่า delay เรื่องงบประมาณนะครับมาเบิกจ่ายได้เดือนสองเดือนก็ขาดคุณสมบัติไปแล้วตอนนั้นนะครับมันก็เลยเป็นภาพที่ จะไม่เป็น overhang เหมือนตอนนั้นเพราะตอนนี้เนี่ยงบประมาณมันพร้อมนะครับและบทสรุปสุดท้ายคือเดี๋ยวจะมีการเลือกตั้งใหม่นะครับผมเลยคิดว่าภาพนี้มันเป็นภาพที่ผู้ลงทุนจะเห็นนะครับแล้วเราจะเห็นเลยว่าตอนนี้ หุ้นที่โดนปรับลดสถานะมาคือนักทุนนะครับเขาไม่ได้แบบเฮ้ยเกิดเหตุนั้นขึ้นค่อยมา action นะนะครับถ้ามันมี event key event risk ที่มันพอที่จะคาดการณ์ได้ล่วงหน้าเขาจะปรับ position มาก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่น ตั้งแต่มี risk เรื่องการเมืองนะครับ แล้วก็รู้ว่าเดี๋ยวจะมีวันตัดสินวันนั้นวันนี้เนี่ย ตลาดก็มีการลดสถานะหุ้นในประเทศนะเพราะว่ามันต้องใช้กลไกขับเคลื่อนของรัฐบาลเป็นภาพหลักนะครับหุ้นค้าปลีก หุ้น อิง consume ในประเทศ มันลงมาแล้วเป็น deep value มากเห็นไหมลงมาเรื่อยๆเลยนะครับแล้วพอมันมีความชัดเจนด้านนี้เกิดขึ้นนะครับก็คือ ตัวรัฐมนตรีขาดคุณสมบัตินะครับหมายความว่าเฮ้ยมันต้องมีการเดินหน้าในแนวทางในแนวทางหนึ่งแล้ว นะครับทั้งทั้งที่เรื่อง งบประมาณเองก็จะเบิกจ่ายได้ช้าเหมือนเดิมเลยนะแต่ด้วยความที่ protect risk ล่วงหน้ามาตอนนี้เขาทำอะไรกันครับเขาดึงสถานะ กลุ่มการบริโภค consumption ประเทศกลับนะครับ หุ้นอย่าง ซี พี โอ ที่เราบอกโอ้โห มันดูอ่อนแอมากเลยทั้งที่ earning ก็ดีที่สุดในกลุ่ม นะครับ บี เจ ซี ซี พี เอ็กซ์ ลงไปลึกมากเห็นไหมครับตอนนี้ดิ้งเด้งดีดกลับขึ้นมาเพราะตลาดคิดไปแล้วว่าเฮ้ย มันกำลังจะเดินไปสู่ election นะครับไม่ช้าก็เร็ว <laughs> นะครับนั่นหมายความว่าคนที่เขามีการ บริหารพอร์ตล่วงหน้ามาเขาก็ดึง position กลับครับ คือในโลกการลงทุนยุคปัจจุบันเนี่ยเราต้องพยายามดูเสมอว่าเอ้ย ระดับราคาสินทรัพย์ณปัจจุบันมันตอบรับมัน price in เรื่องอะไรบ้างและด้วยความที่กลไกของตลาดมันมีเรื่องตัวอนุพันธ์นะครับทั้งโดยตรงภายในประเทศและโดยอ้อมจากต่างประเทศมันมีกลไกในการ protect มีการ hedging ล่วงหน้ามานะครับเพราะฉะนั้นพอผู้ลงทุนได้มีการ hedging มาแล้วสิ่งที่มันออกมาไม่ได้เซอร์ไพรส์เขานะครับก็คือเขาบริหารความเสี่ยงมานะครับ
ครับ
แต่โอเค let's say ว่าถ้าเป็นบวกเป็นบวกต่อเขานะครับหมายความว่าเอ้ยกลายว่ารัฐบาลบริหารจัดการได้เลยอันนี้การกลับสถานะจะเร็วนะครับแต่พออ้าวชัดเจนว่าเป็นไปตามที่คิดก็ค่อยๆกลับสถานะครับค่อยๆกลับค่อยๆกลับขึ้นมามันเลยเป็นภาพที่เราเห็นกันว่าตลาดเองเนี่ยมีแรงกระแทกแค่วันเดียวก็คือวันศุกร์พอรู้ผลนายกรัฐมนตรีนะครับอันนี้ก็เป็น ปรับ position ขาท้ายหลังจากนี้ก็เริ่มดึงกลับนะครับค้าปลีกเองก็เริ่มขยับขึ้นมานะครับเวลาผมชวนนักลงทุนคุยเนี่ยผมจะอยากให้ดูอย่างเงี้ยเพราะว่านักลงทุนเองจะได้เห็นภาพจะได้เข้าใจมากขึ้นว่าเฮ้ยการบริหารจัดการพอร์ตนะครับมันไม่ใช่ เกิดแล้วเราเพิ่งมา action นะครับอันนั้นคือสิ่งที่เราไม่ได้มีการป้องกันหรือว่าเตรียมการล่วงหน้ามาเลยนะครับแต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยมันคือเรื่องของการ ป้องกันความเสี่ยงล่วงหน้ามานะครับอ่ะเรามาดู ดัชนีค้าปลีกนิดหนึ่งเนี่ยนะครับทีมงานผมขอดึงชาร์ตขึ้นมานิดนะครับนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเห็นภาพไหม
ครับ
เนี่ย นะครับเนี่ยก่อน ก่อนการทั้งทั้งที่ตรงนี้นะครับภาพของตัว same store sales quarter สามเนี่ยทุกคนรู้แล้วว่ากลุ่มค้าปลีก same store sales quarter สามจะเริ่ม pick up ขึ้นมาแต่หุ้นโดนกดครับเนี่ยไม่ไปเลยนะครับขณะที่เซ็ตเองนะครับถ้าเราดูเทียบกับ SET นะ SET Index ตั้งแต่เนี้ยคือไม่ไม่ได้ลงแล้วนะมันก็ยังมีขึ้นมายืนใช่ไหมครับแต่ค้าปลีกเป็น sector เดียวที่แบบโอ้โหรีดมาจนแบบ ไม่ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าวันได้เลยนะครับแล้วเนี่ยเพิ่งมาเบรกวันนี้นะครับนี่หมายความว่าอะไรครับ เห็นไหมครับสามวันนะ เห็นไหมครับคุณนัทเศรษฐ์เห็นเลยว่าอีสามวันนี้ไอ้มันเกิดอะไรขึ้นก่อนนี้ short มาอย่างเดียวเลยสามวันนี้คือดึงกลับนี่คือการกลับสถานะครับ เราจะเข้าใจว่าโอ้โลกการลงทุนนะครับมันต้องดูว่าไอ้สิ่งที่มันออกมาวันนี้นะครับตลาดรับไปแล้วหรือยังนะครับมันเลยเป็นภาพที่ค้าปลีกกำลังกลับมาและนะครับจากนี้ไปนะครับปลีกจะขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับจะขึ้นเรื่อยๆด้วยแต่ไม่ได้แบบไม่ได้บอกว่าขึ้นอย่างเดียว <laughs> ขึ้นไปสำหรับตัวแต่ว่า pattern มันคือยก low ละนะครับมันก็ทำให้ตัวโครงสร้างของเซ็ตเองเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับเซ็ตเองเนี่ยเห็นแล้วแหละว่ายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อยวันนะครับแล้วก็ทุกเส้นนะครับแต่ว่ามันโดนขับเคลื่อนด้วย แบงค์นะครับเนี่ยแบงค์นะครับนะครับด้วย ไอ ซี ที ใช่ไหมครับ ไอ ซี ที นะครับนะครับซึ่ง เอ่อ domestic เนี่ยนะครับมันขาด sector หนึ่งที่ใหญ่แล้วก็แข็งก็คือค้าปลีก นะขนาดค้าปลีกผ่านเจ็ดสิบห้าวันเนี่ยนะครับเห็นไหมครับมันยังเป็นโซนที่แบบล่างมากในเชิงตัว ระดับราคานะครับ earning ตรงนี้นะครับดีกว่าโควิด สิบเก้า แต่ระดับราคาต่ำกว่าโควิด สิบเก้า นะครับนี่เป็นสิ่งที่เราต้องคิดกันนิดนึงว่าเฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่จะเป็นรอบปรับสถานะค้าปลีกเพราะฉะนั้นผมบอกแบบนี้ว่าคนที่เป็นแฟนคลับค้าปลีกนะครับแล้วก็อดทนกันมานานนะครับตอนนี้นะครับเขาจะกลับตัวละกลับ position ขึ้นไปละครับผม ประมาณนี้ครับอันนี้แชร์ให้ดูเป็นไอเดียจะได้เข้าใจภาพว่า หรือแม้แต่เซตเองนะครับเนี่ยให้ดูนะครับให้ SET SET คือบางทีเนี่ย หลายคนบอกเฮ้ยเอามาเล่าเรื่องย้อนหลังหรือเปล่าแต่ผมบอกเรื่องนี้มาต่อเนื่องแล้วเนี่ยนะครับเบรกเรื่อง ความไม่แน่นอนด้านการเมืองนะครับ พอคลิปเสียงคือ bottom นะครับแล้วหลังจากนั้นคือกลับสถานะต่อเนื่องทั้งที่เรารู้อยู่ว่าเฮ้ยตรงนี้มันเป็นความเสี่ยงละเดี๋ยวจะมีการตัดสินนะครับซึ่งวันตัดสินมันออกมาวันนี้นะครับ นะครับแต่ตลาดเนี่ยฟื้นมาเรื่อยๆนะครับ เวลาเราดูภาพนี้เราจะเข้าใจมากขึ้นว่าเอ้ย ทำไมผมถึงบอกว่าตลาดโลกนะครับ bottom ตั้งแต่ tariff shock วันที่สองถึงวันที่ เก้า เมษายนนะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยไม่แน่นะครับตอนนี้ให้โอกาสประมาณสัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ว่า bottom ไปแล้วนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมกลัวเรื่องการเมืองนี่แหละท้ายสุดเนี่ยก็เป็นการเมืองจริงแต่ว่าก็มาที่เดิมครับแล้วพอตรงนี้เราเลยบอกว่าเฮ้ยตลาด bottom แล้วนะครับลองไปอ่านบทวิเคราะห์หรือว่ามุมมองของเราได้เลยเราบอกว่าเฮ้ยตลาด bottom แล้วนะครับเพราะลงมา mark เรียบร้อยตอนนี้ตลาดก็คือจะค่อยๆฟื้นขึ้นมานะครับจะเป็นการกลับสถานะแล้วก็ ฝากไว้สั้นนิดเดียวครับเหลือเวลามีเยอะเนาะนะครับ จากนี้ไปเนี่ยนะครับตัวที่เป็น drive การลงทุนคือเฟดครับ แรงส่งของเฟดคือแรงผลักดันราคาสินทรัพย์คือเฟดจะเริ่มลดดอกเบี้ยและลดยาว ปีครึ่งครับ จะทำให้ตัวเงิน diversify ออกจากตัว ยู เอส มาสนับสนุนตลาดอื่นๆนะครับหรือสินทรัพย์ประเทศอื่นนะครับโดยภาพรวมอันนี้ก็อยากให้ผู้ลงทุนเองนะครับ ต้องบอกว่าอันนี้โอกาสที่ดีของหุ้นไทยนะครับทั้งในเรื่องตัวกองทุนลดหย่อนภาษีผ่านไทย อี เอส จี นะครับสามารถลงทุนได้เพราะว่าเทอมนี้กลับมาแล้วก็น่าจะได้รับการสนับสนุนต่อเนื่องยาวนานด้วยสำหรับตัว long term fund ในประเทศนะครับแล้วก็ตลาดเองก็อยู่ระดับที่มัน deep value นะครับที่เรียนไปว่าตอนนี้ equity risk premium ยัง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณไม่ได้หาตลาดหุ้นไทยที่มี earning yield นะครับ มากกว่าพันธบัตรสิบปีของบ้านเราที่ หนึ่งจุดสาม เนี่ยกว้างขนาดนี้นะครับ แบบนี้นานมากแล้วนะครับรอบล่าสุดก็โควิด สิบเก้า นะครับก่อนหน้านั้นอีกก็ subprime crisis นะครับอันนี้ก็เป็นรอบการลงทุนที่ดีของบ้านเราครับผม
ขอย้ำอีกทีสำหรับนักลงทุนครับ เอ่อ สถานการณ์การเมืองที่เป็นแบบเนี้ย เอ่อ มุมมอง outlook ไปข้างหน้าค่อนข้างที่จะเป็นโทนที่ดีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ถือเป็นจังหวะที่ดีในการเก็บหุ้นไทยไหมครับ หรือว่ายังไงครับ
เก็บได้ครับลงทุนได้ก็อย่างที่เรียนไปว่า Equity Risk Premium ของเรา ห้าจุดห้า นะครับ ห้าจุดห้า นี่คือ Deep Value มากนะครับและนักลงทุนต่างชาติเองก็รอจังหวะที่จะมา สนับสนุนหุ้นไทยหรือว่าปรับ position ในหุ้นไทยนะครับส่วนเรื่องหน้าตารัฐบาลเนี่ยมันเป็นเรื่องของตัวธีมการลงทุนว่ารัฐบาลเองเขาจะมองนะครับภาพของตัวการกระตุ้นใน segment ไหนนะครับเพราะรัฐบาลที่นำโดยแต่ละพรรคจะมี sector ในการ drive แตกต่างกันนะครับตามนโยบายที่เขาจะขับเคลื่อนนะครับอันนี้ก็คงเป็นภาพที่ผมอยากจะ ฝากไว้แต่ว่า แม้ว่าผมจะมองว่าตลาดหุ้นไทยเป็นรอบที่ดีนะครับในการที่จะฟื้นขึ้นมาเนี่ยแต่ผมก็มองเทอมนะประมาณสักปีถึงสามปีนะครับก่อน
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าจะไกลกว่าระดับสามปีข้างหน้าเนี่ย มันต้องมีการวางโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่ด้วยนะครับที่ทำให้เศรษฐกิจระยะกลางยาวเนี่ยโตได้ดีขึ้นไปอีกนะครับอันนี้ก็เป็นจุดสำคัญนะครับแต่ว่าในรอบสามปีตรงนี้ด้วยความที่มัน deep value เนี่ย มันสามารถฟื้นขึ้นมาได้ครับหนึ่งปีถึงสามปีข้างหน้านะครับก็ฝากผู้ลงทุนไทยนะครับลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับในรายกลุ่มรายอุตสาหกรรมนะครับหุ้นไหนเป็น mega play ของบ้านเรานะครับหรือว่าโอกาสในการเติบโตที่ดีอยู่ก็สามารถลงทุนได้ตอนนี้ครับผม
ครับ เอ่อ บล.กรุงศรีเองอะครับ มีธีมหรือว่ามีกลุ่มไหนแนะนำเป็นพิเศษไหมครับ
ครับคือตอนนี้นะครับถ้าเป็นเรื่อง election ก็แน่นอนครับว่า กลุ่ม domestic ในประเทศ consumption เนี่ยกำลังจะรอบกลับรอบไปนะครับแต่ที่เป็น mega theme ของเราเป็น infra tech ครับก็คือโรงไฟฟ้านะครับกับ ไอ ซี ที นะครับและ anti evolution นะครับคือภาพที่ เราเห็นการควบรวมกิจการนะครับ ลดการแข่งขันของจีนนะครับของญี่ปุ่นนะครับของเกาหลีนะครับเพราะฉะนั้นหุ้น พวกพลังงานนะครับขั้นกลางขั้นปลายบ้านเราเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มดึงสถานะขึ้นต่อเนื่องก็จะเห็นว่าตอนนี้ปตท จี ซี เอยนะครับ ไอ วี แอล เอยไทยออยล์เอยปูนซีเมนต์ไทยเอยเนี่ยนะครับมันเริ่มมีภาพของการยกตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้จังหวะที่มันย่อนะซื้อลงทุนแล้วกันครับผม
ครับผมถือว่าชัดเจนแล้วก็ครบถ้วนนะครับยังไงวันนี้ทางรายการ F วัน Money ของสำนักข่าว efinanceThai ต้องขอบคุณคุณกรภัทรมากๆเลยครับสวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับผม
ก็ในมุมมองของคุณกรภัทรจากบล.กรุงศรีนะครับก็ มองสถานการณ์การเมืองณตอนนี้ในโทนที่ดีมากขึ้นครับเอ่อตอนนี้มันกำลังปูทางไปสู่การเลือกเลือกตั้งครั้งใหม่ครับไม่ว่าจะช้าหรือว่าจะเร็วไม่ว่าจะเกิดจากการที่ตัวพรรคเพื่อไทยเองยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่หรือ การที่จะเอ่อพรรคประชาชนหนุนคุณอนุทินทั้งเป็นนายกก็สุดท้ายแล้วปลายทางมันก็คือเส้นทางเดียวกันก็คือจุดหมายเดียวกันก็คือการเลือกตั้งครั้งใหม่นั่นเองเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งใหม่แล้วรอบนี้สิ่งที่ต่างออกไปจากเดิมก็คือ ไม่จำเป็นต้องใช้เสียงสวในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วใช้เพียงแค่เสียงสส ห้าร้อยคนเพราะฉะนั้นเกินกึ่งหนึ่งก็คือ พรรคไหนที่ชนะการเลือกตั้งหรือ หรือว่าพรรคอาจจะเป็นพรรคเดียวที่เกินสองร้อยห้าสิบหรือรวมกันแล้วเกินสองร้อยห้าสิบก็สามารถที่จะโหวตตัวนายกรัฐมนตรีได้แล้วเพราะฉะนั้นก็ เป็นโทนที่ดีมุมมองที่ที่ดีต่อหุ้นไทยนั่นเองครับก็สำหรับบล.กรุงศรีเองมีสองธีมเด่นๆธีมแรกก็เป็น Mega Theme ก็มองพวก Infra Tech นะครับแล้วก็ถ้าเป็นธีมที่ตอบรับเรื่องการเลือกตั้งครั้งใหม่ก็จะเป็นกลุ่มใน Domestic Play นั่นเองครับและนี่คือทั้งหมดของ F1 Money ในช่วงเช้าวันนี้เดี๋ยวประมาณสี่โมงเย็นมาเจอกับเอ่อมาเจอกับโน่เหมือนเดิมครับเดี๋ยวสี่โมงเย็นเราจะมาคุยกันเรื่องทองคำกันบ้างครับคนที่นักลงทุนสายทองคำก็คงยิ้มร่าเริงกันแน่นอนครับเพราะว่าทองคำก็เพิ่งทำ all time high จากที่แตะ สามพันห้าร้อย ก็ตอนนี้ก็แตะ สามพันหกร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์ไปเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนตอนนี้ต้องจากกันไปแล้วครับก่อนจากกันไปก็มีสิ่งดีๆมาฝากเช่นเคยครับเป็นงาน eFin on Tour Workshop สองพันยี่สิบห้า ครับรอบนี้สำหรับพี่น้องชาวใต้ครับจัดขึ้นที่หาดใหญ่ครับก้าวทันโลกการลงทุนอย่างมั่นใจในหลากหลายสินทรัพย์จัดขึ้นในวันเสาร์ที่ หก กันยายนนี้หรือว่าเสาร์ที่จะถึงนี้แล้วครับก็รีบสำรองที่นั่งกันครับมีสองรอบเช้ากับบ่ายนะครับรอบละเพียงห้าสิบคนเท่านั้นงานนี้เป็นงานฟรีรีบลงทะเบียนกันได้เลยครับ แล้วก็บริษัทในตลาดหุ้นไทยครับหรือว่าบริษัทใดก็ตามที่ต้องการ ไอ อาร์ Plus แบบด้านนักลงทุนสัมพันธ์แบบครบวงจรครับ One Stop Service ครบทุกบริการ ไอ อาร์ ตั้งแต่ ไอ พี โอ จนเติบโตในตลาดครับ ไอ อาร์ Plus เอ่อ การสื่อสารที่ดีคือหัวใจของความเชื่อมั่นแล้วก็พลังขับเคลื่อนธุรกิจในตลาดทุน ไอ อาร์ Plus คือ partner ที่เข้าใจทั้งกลยุทธ์องค์กรและมุมมองของนักลงทุนเปลี่ยน ไอ อาร์ ให้เป็นเครื่องมือขับเคลื่อนธุรกิจได้อย่างแท้จริง สแกนที่ คิว อาร์ Code หน้าจอเพื่อปรึกษาได้เลยฟรีๆครับ นี่คือทั้งหมดใน รายการ F1 Money รอบเช้าวันนี้ครับ เดี๋ยว สี่โมงเย็นกลับมาเจอมาเจอโน่เหมือนเดิมครับ เราจะมาคุยเรื่องทองคำอย่างที่บอกไปครับ ส่วนตรงนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Trademan แพลตฟอร์มที่ช่วยประหยัดเวลา วิเคราะห์หุ้นแบบเจาะลึก ลงทุนด้วยข้อมูลที่แม่นยำ รู้ทันการลงทุน ความเสี่ยง โอกาส ที่จะทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เพราะการลงทุนที่ดีเริ่มต้นจากข้อมูลที่ใช่ ให้ Trademan เป็นผู้ช่วยส่วนตัว เพื่อให้คุณมีเวลามากขึ้นสำหรับเรื่องที่สำคัญ ใช้งาน Trademan ได้แล้ววันนี้ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เทรดแมน ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช